สวัสดีค่ะ อยู่กับวุ้นเส้นสายมันค่ะ โอ้ พี่น้องเอ้ยข่อยเห็นแล้วข่อยเมื่อย ลิตนเจ้าของรถ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุการณ์นะคะ วุ้นก็ไม่แน่ใจนะคะ ข้อมูลที่ชัดเจนเนาะว่า เถ้าแก่นี่แกมาทำอะไร น่าจะลอก ลอกสระเนาะ เท่าที่ดูนะคะ เราน่าจะถลายตกสระนะคะ มากกับว่าเห็นเจ้าของรถดอกพี่น้องมาลักถ่ายคลิปเพิ่น <laughs> เจ้าของรถบ่ทันได้มา
ระหว่างทำธุระอยู่ บ่ได้ออกไปง่ายดอกระหว่าง
เดี๋ยวพาไปดูใกล้ๆค่ะ หนักเอาเรื่องเลยพี่น้อง กับบ่ฮู้เนาะว่าเพิ่นสิมากู้ยามใดเนาะ เพราะว่ามาบ่มีไผเลย ตีว่าโทรหาเถ้าแก่แมคโครแล้วว่าเลาเฮ็ดธุระอยู่ว่าซั้นว่า <laughs> เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆ ทางเข้าก็ยากเด้พี่น้องหลงป่าหลงทาง มาก็บ่มีผู้ใดบอกทางเด้ บอกแค่ว่าอยู่หมู่บ้านนี้ว่าซั้น พากันขี่รถหาสองผัวเมียหลงป่าหลงโคกซั่วสิได้มาฮอด มาก็บ่มีคนแต่ว่ามีอยู่เฒ่าพ่อหนึ่งเลามาอยู่นี่ล่ะ เพิ่นว่ารถลูกหลานเลาล่ะได้ยินว่าตกน้ำเลาเลยมาเบิ่งว่าซั้นนะ เพิ่นก็มอแต่มาฮอด อันนี้ก็เป็นสระ สระก็น่าสิเป็นสระอั่น เราบ่เคยได้ สนมมันหลายน่ะนะ แล้วบัดนี้เขาเจ้าสิมาลอกเนี่ย คิดว่า บัดนี้ก็สิหมุนผิดทางรึจั่งใดบุ เราก็ถามมาติดตามเนาะว่าเลาสิกู้จั่งใด เพราะว่าจั่งใดเครื่องมันน็อกแล้ว ตอนเนี้ย จั่งใดก็ดึงดิบ ดึงดิบว่าซั้น เดาเอา <laughs> คันให้สูบน้ำเบิดสระนี่ก็สิคือสิได้หาปลาแล้วเนาะ
บ้านแยงมุด อำเภอกาบเชิง
นี่ หลงทางไปพู้นพี่น้อง เขาเจ้าว่าอ้อมมาพี้ว่าซั้นนะ ตอนนี้ก็บ่มีไผดอก มีบุญกับตีเล็กสองคน
อันนั้นเบิ่งจากรูปเนาะอันเบิ่งจากรูปก็จัก จังไดดอก ฟัง ของยืนน่ะมี แต่ว่ามันเป็นคือจังอันดึงขึ้นมันสิดึงขึ้น ขึ้น มันเป็นคู่สามไหม
ตอนนี้ตีเล็กก็คุยกับช่างอุ้ยอยู่นะคะ
อันรถยืนกับสิยืนทั้งคู่สามก็ได้
บอกลักษณะหน้างาน
ต้องยืนทั้งหน้า
แต่เขาจะจ้างไม่จ้างก็อีกประเด็นหนึ่งเนาะแต่เราเล่าสู่กันฟังนะคะ
วันนี้อีก ทางซ้ายของรถ เออคันแม่นเฮายืนทางซ้ายของมือเฮาไหม
โอเคค่ะ ตอนนี้ก็
ว่าเฮายืนอยู่ข้างหน้าบ่
เหตุการณ์ยังสงบอยู่ ยังไม่มีการกู้เกิดขึ้นนะคะ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยววุ้นจะพามาติดตามสถานการณ์เรื่อยๆเนาะ ตอนนี้ก็ให้มาดูสภาพ หน้างานนะคะ ว่าเป็นยังไง โอเคค่ะ ไว้มาตามต่อกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ